สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า ในโรงพยาบาลนะคะ อุ้ย ทำไมมันมีอะไรลอยฟ้าด้วยอะ โอ้ ของใครวะเนี่ย มา เรามาต่อกันเลยค่ะ โอ้โห เงินเราเก็บมาได้แบบ สามร้อยยี่สิบล้านอะ เยอะปะล่ะ เยอะมาก โอเค ตรงนี้มันดูอะไรได้อะ อ๋อ เปิดปิด อ๋อ โอเค โอเค เราจะไปห้องไหนก่อน ห้องความปลอดภัยแล้วกัน อุปกรณ์ โอ้โห สุดจัด วิ ดูนี่ได้ด้วยอ่ะ เลิศมาก โอ้โห ดูมุมกล้องสิ สุดจัดทุกคน วิ เจ๋งว่ะ เฮ้ย กล้องวงจรปิด เฮ้ย เห็นได้ทุกจุด ในโรงพยาบาลเราเลย ว้าว โอ้ my god อ่ะ ดูไปครับผม ดูวนไปแป๊บนึงนะ โอเค ออกมาแล้วจ้า เจ๋งเป้งไปเลยอ่ะ อ๋อ มุมเหมือนกัน โอเค โอเค มุมเหมือนกันนะคะ สุดจัด อืม ห้องกล้องวงจรปิดนี่เอง ต่อไปเราจะมาใส่กำแพงกันเพิ่ม อืม เอาอะไรก่อน ซื้อ เออ บันไดขึ้นไป ด่านฟ้า ผนังห้องพัก ซื้อเพิ่ม ผนังเพิ่ม เออ ตรงนี้จริงๆด้วย นี่คือฟู้ดคอร์ทพนักงานเหรอ ห้องเก็บของ ได้เลยจ้ะ เข้ามาเราก็จะซื้อโต๊ะให้เขาได้กินข้าวกัน เก้าอี้มา อุปกรณ์มา เล่นคอมพิวเตอร์ได้ด้วยจ้ะ ชั้นวางของ ของตกแต่งเพิ่มขึ้นมา หน้าต่างใส่ไปค่ะ ซื้อโต๊ะเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะจ๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์เก้าอี้มา โห เล่นอะไรได้เยอะมากอะ อุ๊ย มีเสียงโทรศัพท์ด้วยค่ะ น่ารักชิมัดเลยอะ เออ เจ๋ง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  ไหนลองนั่งมุมนี้สิคะ เฮ้ย นั่งเราได้ได้ยินเสียงกดด้วยค่ะทุกคนเห็นปะ เออ สุดจัด เฮ้ย เสียงกดเหมือนคีย์บอร์ดเลยเนาะ เออ สวยค่ะ โอเค ต่อไปซื้อตู้เย็นค่ะ ซื้อเตาไมโครเวฟ เรียบร้อย ทำอะไรได้บ้างคะ อุ๊ย เสียงเหมือนเลย เสียงเหมือนเรากำลังเวฟอะไรอยู่เลย อู้ มีของให้กินด้วย ไหนดูสิคะ มีอะไรบ้าง มีแฮมเบอร์เกอร์ มีโค้ก โอเค ด้านบนน่ะ เปิดไม่ได้ เปิดได้แค่นี้ โอเค สวยอะ ต่อไปมาห้องเก็บของกันดีกว่าค่ะ ชั้นวางยา หน้าต่างมาจ้า ตู้แช่น้ำแข็งก็มาค่ะ ซื้อยามาเป็นกล่องสต็อกไว้ค่ะ แล้วก็ซื้อยาใส่ชั้นไว้นะจ๊ะ เออ เสร็จหรือยังคะเนี่ย โอ้โห กดไปเยอะแยะเลยค่ะ ต่อมาเราจะมา เอ้า คือบอมีที่ปิดประตูแวะ เดี๋ยวนะ มีปุ่มไหนอีกคะเนี่ย หมดแล้ว อ๋อ ไม่ให้ปิดประตู หน้าต่างฝั่งนี้เพิ่มมาค่ะ แถวนี้หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว งั้นเราเข้ามาในนี้ อุปกรณ์เสริม แว่นกันแดดใส่ วิ เท่มากค่ะ นี่ที่คาดผมเปลี่ยนได้ไหมคะ อุ๊ย อันนี้แมสเหรอ ไม่เอา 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 ไม่ดูดี โอเค หมวก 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 ไม่ได้เลย โอเค เสื้อผ้าหมอ อืม โอ้ นี่ไง อันนี้อยู่นี่ไง KJ เห็นเขาขี่อยู่ แต่ของเราทำไมมันเยอะจัง เราจะเอาออกไงวะเนี่ย เจ็ด เฮ้ย เอาออกไงวะ ต้องเอาไปคืนณจุดๆนั้นใช่ปะ เออ บอร์ดค่ะ hoverboard นี่ไง เครื่องยิงเม็ดทราย โห ว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้โห อืม ชาร์จ ชาร์จพลังงานเข้าไป หน้าต่างใส่ไปค่ะ หมดหรือยังอะ ซื้อชุด ชุดแพงมาก ชุดผ่าตัด ชุดอะไรเนี่ย ชุดคุณหมอ ชุดผ่าตัด มีชุด เอ่อ รปภ รปภ ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย น่าจะหมดแล้วไหม ขึ้นไปต่อ ปิดหลังคา เฮ้ย นี่คือชั้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนค่ะ สุดจัดอะ ถ้ามีฐานท้องฟ้าด้วย เอออะ เครื่องเกิดใหม่ก็แพงแพงไม่น่ากดเลย กำแพงมาค่ะ ปิดกั้นไป ถังเชื้อเพลิงค่ะ อ่า ที่ลานจอด อะไรนะ เฮลิคอปเตอร์ เออ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ค่ะมา หูเงินหมดอ่ะ อือหือ สุดจัด ปลดล็อกมา โอ้โห นี่จะกี่ล้านคะเนี่ย ยี่สิบ ยี่สามสิบ ห้าสิบละอ่ะ ห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย ประมาณสองร้อยล้านค่ะทุกคน ประมาณสองร้อยล้านคร่าวๆนะ ต้องไปเก็บเงินอีกประมาณสองร้อยล้าน อ่ะ ซื้อจุดนี้ไป ให้มันหมดหมดไปนะจ๊ะ โห แย่แล้ว เราต้องหาเงินกันอีกแล้วครับผม ดูดิ สามหมื่นห้า เจ็ดหมื่นต่อครั้งนี่ก็เยอะนะ ไม่ ไม่พอ เดี๋ยวเราไปเอาอะไรออกก่อนนะ เอานี้ จิ้ม รักษาไปค่ะ พยาบาลไม่มี เราต้องจัดการเองอะนะ รักษาไปค่ะ ไอ้เครื่องนี้เราต้องมากดตรงนี้ไหม มันถึงจะหายไป นะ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  สีชมพูอยู่นี่ ถ้า KJ มากด มันบ่หายไปว่ะ ทำไงวะเนี่ย คุณมีอยู่แล้วแต่ฉันไม่อยากได้อะ เอาออกตรงไหนวะ กดหมายเลขสี่ โอ้โห เพิ่ม เพิ่มพลังให้ตัวเองได้ หาที่ออกไม่ได้นี่สิ เนี่ย อันนี้ยังออกได้นะเนี่ย เนี่ย พอ พอเราจะออกเราก็มาแค่จุดนี้ แล้วก็มากด แต่อันนี้มันไม่ออกค่ะ ฉันจะบ้าตาย ฉันจะออกอ่ะพี่น้อง ไหนมาดูคนไข้สิ คนไข้ต้องการเอ็กซเรย์ส่งไปค่ะ ส่งไปค่ะ อ๋อ นี่เต็ม รักษา ยาเขียว เดี๋ยววิ่งไปเอายาเขียวแป๊บนึง ยาเขียวก็กดมาได้ทีละปุ่ม จะแวบ จะแวบ ได้หนึ่งอัน ไปต่อครับผม เอา คือกดใช้ไม่ได้ โอเค เรียบร้อย มาเลยค่ะ ขึ้นเตียงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวคุณบอสจะยิงเลเซอร์ใส่อกของคุณให้ เออ เรียบร้อยครับผม ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้ยาก ต้องไปเอายาเขียวอีก ไปวิ่งไปครับผม เพื่อเงินแล้ว เราทำได้นะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อ รักษาไปจ้า เอายาสีม่วง ใส่เข้าไป ตัวคุณก็จะกลายเป็นตัวสีปกติ เก็บประมาณสอง สองร้อยล้านอะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ มีคนขับเหรอ ไม่มีใครขึ้นมาแบบ ซื้อยาเลยเหรอจ๊ะ ซื้อยาได้นะจ๊ะ ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบ เราขับรถได้ด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย มีคนขับรถเล่นว่ะ แล้วกระโดดลงได้ปะ เออ กระโดดแบบนี้ง่ายดี เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ว่าจะไปเอาอันนั้น ว่าจะไปเอาอาวุธ ขีปนาวุธอยู่ชั้นไหนวะ ชั้นสาม อาร์ พี จี นี่ เอามีอยู่แล้วเหรอ นั่นมันหมายเลขอะไรวะ เก้า มันบอกว่ามีอยู่แล้ว ศูนย์เหรอ เดี๋ยวนะ แน่ บอกว่ามีอยู่แล้ว แต่ข้างล่างมันให้ใส่แค่นี้ เอาออกไงวะเนี่ย อันนี้ก็มีอยู่แล้ว จะบ้าไปแล้ว ยังไม่ถึงสองร้อยล้านเลย งั้นไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเอาอะไรเพิ่มก่อนนะ โห ประตูก็แพงแล้วอะ อ่ะ ประตูไปจ้ะ โห ซื้อเฮลิคอปเตอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน แพงมาก อ่ะ ซื้อเสาไปก่อนแล้วกัน เสาค่ะ เสาค่ะ อ๋อ ช่องระบายอากาศสิเมื่อกี้นี่ ป้ายค่ะ ไอ้ย่า ป้ายบวกก็แพงเหมือนกันนะคะ แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ไฟค่ะ เออ ไฟที่ลานเฮลิคอปเตอร์ค่ะ โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์เราแล้วค่ะ เราต้องเก็บเงินให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน เออ มา จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ซื้อเฮลิคอปเตอร์นะ เค เจ ว่า ไป เราน่าจะสิ้นสุดกันที่ อี พี นี้แล้วแหละ เป็น อี พี สุดท้ายอะนะ อันนา ไป เล่นยาวๆไป อี พี นี้ ไหนข้าขอมาดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิ มีอะไรที่เพ่นพ่านหลุดลอดเข้ามาในโรงพยาบาลของข้าหรือเปล่า เออ ยังปลอดภัยดีนะจ๊ะ อ่า ห้องเอ็กซเรย์ก็ปลอดภัยดีจ้ะ โอเคจ้ะ หายห่วงจ้ะ เฮ้ย สวยมาก เออ โอเค ไปแกล้งเพื่อนบ้านดีไหมเรา ไป เรามันสายเฟี้ยวอยู่แล้ว แต่เราไม่มีอันนั้นยิงกันสิ ไม่เป็นไร ปืนนี้ก็เหลือเฟือครับผม ปืน เอ เค ก็เหลือเฟือแล้ว อย่า เห็นใครขับรถเล่นก็ไม่รู้ หาเหยื่อกันนะ ถ้าเราตายเราจะไปเกิดที่บ้านใหม่ครับ แต่ไม่มีเหยื่อมาให้ฆ่าเลย นี่ไง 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 เหยื่อกำลังสร้างบ้านอยู่เลย เราจะไปจัดการเขาค่ะ เราต้องหาป้ายชื่อนะ มันจะเป็นป้ายชื่อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับผม สังหารโหด ยะ เฮ้ย เมาส์อีฉันอยู่ไหนวะ เฮ้ย อุ้ย แต่มันฟันอะ มันฟันแรงมากอะนะทุกคน โอ้โห ตาย <laughs> ฆ่าน้อยตาย ตายไม่เหลือเยื่อใย ไม่เป็นไรค่ะ เราจะใส่ การตกแต่งของเราก่อนนะคะ บ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปใช้ปืนแรงดีกว่า ปืนไม่สู้ดาบนะ เฮียเจบอกเลย ดาบฟันครั้งหนึ่งได้สี่สิบอะ เลือดลดสี่สิบอะ แต่ปืนนี่ยิงทีละสิบห้า สิบห้า ไม่ได้ไม่ได้ เออ เอากระเป๋าก่อน ตกแต่งกันเนี่ย เอานี้มาค่ะ ขึ้นไปอีกชั้น เราน่าจะเล่นดาบของเขานะเมื่อกี้นี่ เออ เอาอันนี้ เอานี้ เออ เอานี้มา เอานี้ด้วย โอเค ยัง อยากได้ชุด อ่า สีเขียวแล้วกัน ขาดอะไรไปคะ อ๋อ ขาดหมวก ไม่น่ารักเลย ต้องไปเอาหมวกกันนะ หมวกอยู่ชั้นไหนแวะ ชั้นหนึ่งปะ เฮ้ย เจได้ยินเสียงเขามาจัดการ KJ ป่าวะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เอ้า บ่แม่นละกะ เก็บตังค์ก่อน วิ่งขึ้นมา เดี๋ยวนี้ค่ะ อ่า เรียบร้อย ปืนก็ไม่สู้ดาบนะ มา เราจะ ฟันดาบกับเจ้าเอง เขาอยู่ไหนนะเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง นี่ไง เอาไปไหนอะ เฮ้ย วิ่งไม่ทันว่ะ ดูนะ ครั้งหนึ่ง นี่ สามครั้งตายเห็นไหมทุกคน ดาบแรงมาก จะบอกว่าดาบแรงโหดมากอะ แต่ต้องเล็งดีๆแค่นั้นแหละ ถ้าเล็งไม่ดีกลายเป็นศพครับผม เฮ้ย เขามาฆ่า KJ แล้ว ไปดิ ไหนวะ มาดิ สู้ดาบเหรอ อุ้ย เขากะจะฟันเลยวะ เฮ้ย โอ้ย อ้าย อย่านะ อย่า <laughs> ไม่ได้แล้วครับผม เราต้องใช้ปืนแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเมาส์มันไม่ดั่งใจจังวะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย มันไปเร็วมากอะ มันออกจากเกมมะเนี่ย มันวิ่งเร็วเกินไปปะ <laughs> มันวิ่งเร็วเกินไปปะ บ้าเอ้ย จัดการไม่ได้เลยอะ เออ ไปเราไปเก็บตังค์ จะไปซื้อเฮลิคอปเตอร์ ยังไม่ถึงอีก โอ้โห ไปอีกรอบหนึ่งน่าจะถึงแล้วนะ เพิ่มเลือด ฟืบ โอเค ไหนวะ มันหนีไปได้ไงเร็วขนาดนั้นเว้ มีพลังพิเศษ ไปเรา ดูดิ ไหนอะ <laughs> เอามาฆ่าเขาถึงบ้านเลยอะ นี่หนึ่งครั้ง เฮ้ย เออ จะตายเอง ไหนอะ หาไม่เจอ สองครั้ง สามครั้งตายแน่ อุ้ย <laughs> ทำไมไม่ใช้ปืน โอ๊ย แม่ใหญ่เอ้ย เจ้าคือมาใส่ปืน ข่อยกระบวดแต่แลนทับเขามันกระแลนประทันด้วยพี่น้อง สนุกสุดเวียงไว้ล่ะ ธรรมดาแหละ มันก็ต้องมีตายบ้างอะนะ เออ ขี้เกียจไปแต่งชุดละเกิน ไป เดี๋ยวเราซื้อเฮลิคอปเตอร์เราดีกว่า ไปจัดการเขาสุดท้ายตัวเองเป็นโจ๊ก เห็นไหมล่ะ เอานี่แล้วกัน สีจุมปู สีจุมปู ขึ้นไปเลย เดี๋ยวเรามาเก็บเงินกันที่นี่แล้วกัน มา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  ชาวเวฟ ถึงยัง เอ้ย ถึงแล้วนี่ว่า มา หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน ซื้อเฮลิคอปเตอร์ในมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน ชาวเวฟมาแล้วจ้า ขึ้นได้ไหม ไหนลองดิ ลองดิ เฮ้ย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  ไปไงวะ เฮ้ย สุดเจ๋ง อ๋อ บังคับด้วยเมาส์ โอเค โอเค เออ บ้า สุดจัด เกมนี้แบบ สุดอะ เออ สุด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  หันหันหัน ข้างบนคืออะไรอะ เดี๋ยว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 ขึ้นไงวะเนี่ย บักอ้าว บักแตก ยา แล้วตรงนี้มันเข้าไปไงวะ บ้านหลังนี้นี่ค่ะ อ๋อ เราก็มีนี่ว่ะ อ๋อ อย่าบอกนะมันมีด่านฟ้าอีก ยังไม่สิ้นสุด นี่ไง ทุกคน มันมีจุดนี้อีกเว้ย ด่านฟ้าเว้ย ว่าอยู่ ทำไมบ้านหลังนั้นมีด่านฟ้าแล้ว ที่ไหนได้มันมีอีก มันต้องใช้ฮอขับขึ้น จะบ้าไปแล้ว ข้าจะจอดไงวะเนี่ย ข้าจะลงไงวะเนี่ย เฮ้ ลงไปไงวะเนี่ย ทำไมมันขึ้นมาเรื่อยๆ อ้าวตายละ ข้ามึนหัว ยา เออ ออกไม่ได้ อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ย ลงไปสิ เอาทำไมไม่ลงอะ ลงไปสิ <laughs> ไม่ลงไงวะ เฮ้ย ไป แล้วก็อย่างนี้ฟืบ อ้าว จอด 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 จอดยากมาก ไม่อยากจะขึ้นแล้ว อ่า เฮ้ย มันไม่ออกอ่ะ อี เอส ซี ออกได้ไหม ไม่ได้อีก บ้าไปแล้ว มันมันไม่สอนการเรียนหน่อยวะ เออ เกือบตาย <laughs> เกือบตายค่ะทุกคน เกือบจอดอีเฮลิคอปเตอร์บ่ได้มาที่นี่พี่น้อง เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ค่ะ เกือบตายค่ะน้อยเกือบตาย KJ ก็ว่าอยู่ ทำไมฝั่งนู้นมันมีมาบ้านสีชมพู เราต้องขับขึ้นไปด้านบนค่ะทุกคน โอ้โห ยังไม่สิ้นสุดใน อี พี นี้ โอเคค่ะทุกคนค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ KJ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วละกัน เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย